ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
จากกรณีเพจข่าวคนนนท์ได้โพสต์คลิปกล้องหน้ารถยนต์ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจสภ.เมืองนนทบุรีจำนวน2นาย ได้ขับรถจักรยานยนต์ให้การช่วยเหลือประชาชน หลังรับแจ้งว่ามีเด็กป่วยฉุกเฉินภายในรถยนต์จึงได้ขับนำอำนวยความสะดวกการจราจรที่หนาแน่นและนำส่งโรงพยาบาลได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย โดยหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปในสื่อโซเชียลก็ได้มีประชาชนที่เข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองนายที่เป็นฮีโร่ให้การช่วยเหลือเด็กที่ป่วยฉุกเฉิน และล่าสุดที่สภ.เมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีผู้สื่อข่าวได้เดินทางเข้าพบ10ตำรวจเอกทัชชาเลื่อนวงดีและ10ตำรวจเอกพงษ์พัฒนาปัญญาบุญผบ.หมู่ป้องกันปราบปรามสภ.เมืองนนทบุรีซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจที่ปรากฏอยู่ในคลิปที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนที่กำลังอยู่ในความตื่นตระหนกเนื่องจากลูกชายปวดท้องกระทันหันมือเท้าเย็นโดยตำรวจทั้งสองนายได้ขับรถนำทางใช้เวลาเพียงประมาณ4นาทีฝ่ารถติดจนสามารถส่งผู้ป่วยถึงโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัย ซึ่ง10ตำรวจเอกทัชชาและ10ตำรวจเอกพงษ์พัฒนาเปิดเผยว่าวันเกิดเหตุขณะออกตรวจพื้นที่ตามปกติบริเวณแถวแยกแครายได้มีรถยนต์คันหนึ่งพยายามบีบแตรดังตลอดเวลาจึงได้ขับรถจักรยานยนต์เข้าไปสอบถามก็ปรากฏพบว่าคนขับเป็นผู้หญิงได้ขอความช่วยเหลือว่าให้ช่วยพาลูกวัยประมาณ 4-5 ปีไปส่งที่โรงพยาบาลนนทเวชเพราะขณะนั้นมีรถติดมากตนจึงรีบขับรถจักรยานยนต์นำทางเปิดไฟฉุกเฉินใช้สัญญาณมือโบกรถและก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ใช้รถใช้ถนน และใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ 4-5 นาทีสามารถขับรถพาเด็กส่งถึงโรงพยาบาล โดยขณะที่กำลังให้ความช่วยเหลือพบว่าแม่ของเด็กอยู่ในอาการตกใจกระวนกระวายเนื่องจากลูกเริ่มมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงมือเท้าเย็น และภายในรถมีผู้หญิงคือคุณแม่เพียงคนเดียว และตอนนี้ได้ทราบข่าวว่าน้องปลอดภัยดีจึงรู้สึกดีใจมากและคุณแม่ของน้องยังได้อัดคลิปน้องส่งมาให้เพื่อขอบคุณจึงทำให้รู้สึกมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้น
ก็วันนั้นนะครับวัน ที่เจอที่เกิดเหตุนะครับก็ออกตรวจตามปกติครับ คราวนี้คือ ระหว่างขับตรวจมาถึงตรงบริเวณแยกแครายครับ ก็มี รถยนต์นะครับมีผู้หญิงขับรถยนต์คือบีบแตรมาทางถนนเลยครับ บีบแตรพยายามบีบแตรขอความช่วยเหลือนะครับแล้วคราวนี้ก็เขามาเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจพอดี ครับเขาก็เลยขับมาตีคู่แล้วก็ขอความอนุเคราะห์ว่าให้พาลูกเขาเนี่ย ไปส่งที่โรงพยาบาลนนทเวช ซึ่งในขณะนั้นก็คือการจราจรหนาแน่นมากตอนนั้นนะครับตอนนั้นก็ เหมือนคนเป็นแม่นะครับคือกระวนกระวายมากครับเพราะว่า มาทราบภายหลังคือแม่ก็คือลูกอ่ะมีอาการที่เขาเรียกอะไรอ่ะ อาการไม่ดีครับ กล้ามเนื้อคืออ่อนแรง ก็คือแบบกระวนกระวายคือต้องการความช่วยเหลือมากเลย แล้วก็เข้าใจว่าแม่และผู้หญิงคนเดียวด้วยครับแต่ก็ถือว่าวันนั้นนะครับก็ถือว่าได้รับความร่วมมือจาก ผู้ใช้รถใช้ถนนพอสมควรเพราะว่า เราพาไปถึงระยะเวลาแค่ 4-5 นาทีเองก็พาน้องถึงโรงพยาบาลได้ครับ
คือฝ่ารถติดเลย
ใช่ครับก็ทำทุกอย่างครับสัญญาณมือสัญญาณอะไร
ใช่คือ ใช้สัญญาณมือครับช่วย
ทำทุกอย่างครับ ทั้งตะโกนเรียกตะโกนอะไร
ก็ มี คือไม่ได้คุยกับคุณแม่โดยตรงครับคือ มีติดต่อมาว่า เด็กปลอดภัยแล้วอย่างเงี้ยครับแต่ไม่ได้ว่าติดต่อคุณแม่โดยตรง
พี่มันอิ่มมันพูดไม่ถูกมันอิ่มมันอิ่มใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้แหละว่า มันไม่ใช่แค่เราหรอกที่ว่าให้การช่วยเหลือ บางคนที่เขาให้การช่วยเหลืออย่างลักษณะเราที่ไม่แบบที่แบบอาจจะไม่ได้มาออกข่าวอะไรเงี้ยมันก็มีแต่ไอความรู้สึกหนึ่งที่แบบเรารู้สึกได้คือแบบ มันเหมือนเราช่วยอ่ะแล้วเราอิ่มแต่ตอนนั้นแล้วมันอิ่มแล้วยิ่งแบบน้องส่งคลิปมาอย่างเงี้ยเราก็โอเค มันฟูอะใจมันฟู <laughs> เขาก็พูดประมาณว่า ก็ขอบคุณพี่ตำรวจที่พาน้องเนี่ย ส่งโรงพยาบาลได้ทัน นะครับแล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้เขาหายดีแล้ว ซึ่งตัวแม่เองนะเขาก็มีโอกาสได้คุยกับแม่เขา แม่เขาก็เหมือนแก้วตาดวงใจเขานะพี่เนาะคือเวลานั้นนะเราไม่รู้ว่าไอ้ชีวิตคนน่ะ วินาทีสองวินาทีเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะแต่ถามว่าลูกเขาปลอดภัยเราก็ดีใจแล้ว
ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ผู้สมัครเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอจากหลายกลุ่มได้ทยอยเดินทางมาลงทะเบียนและรายงานตัวอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งสวในระดับอำเภอของจังหวัดเพชรบูรณ์ ขณะที่กกต.จังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีมาตรการเข้มกับการเลือกเพื่อความโปร่งใสและเที่ยงธรรมมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาคอยดูแลรักษาความปลอดภัยและกรรมการประจำสถานที่เลือกตั้งคอยให้คำแนะนำชี้แจงระเบียบหลักเกณฑ์และขั้นตอนการลงคะแนนเลือกเพื่อให้เกิดความถูกต้องก่อนการเปิดให้ลงคะแนน สำหรับช่วงเช้าเป็นการเลือกรอบแรกแบบแบ่งกลุ่มและรอบแบ่งสายรวมถึงการนับคะแนนและการวินิจฉัยบัตร ซึ่งการเลือกสวครั้งนี้เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้ผู้ไม่มีหน้าที่เข้าไปภายในหอประชุมซึ่งเป็นสถานที่เลือกสวพร้อมกับกำหนดจุดถ่ายภาพให้แก่สื่อมวลชนและประชาชนที่มาสังเกตการณ์และให้รับชมบรรยากาศจากโทรทัศน์วงจรปิด สำหรับเขตอำเภอหนองไผ่มีพันจ่าอากาศเอกวิเชียรบุญสิงห์เป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งระดับอำเภอมีผู้สมัครสวจำนวน 60 คนไม่มารายงานตัว 1 คนทำให้เหลือผู้สมัคร 59 คนจาก 15 กลุ่มอาชีพโดยมีนายสุจินต์ดาววีรกุลผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนายสมพงษ์มหาวังในอำเภอหนองไผ่และเครือข่ายที่กกต.แต่งตั้งเข้าร่วมสังเกตการณ์ สำหรับบรรยากาศของผู้คนในพื้นที่ส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยให้ความสนใจด้านของผู้สมัครก็ยังไม่เข้าใจกับการเลือกตั้งสวมากนักเพราะเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกในแบบกติกาใหม่ทำให้มีบัตรเสียเป็นจำนวนมากและส่วนหนึ่งมาจากการประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจที่น้อยเกินไป
สำหรับการเลือกตั้งเที่ยวนี้นะคะ มันก็จะเงียบเหงาหน่อย เพราะไม่ครบ ทุกกลุ่มเป้าหมาย อันนี้ก็จะ เสียเปรียบกลุ่มที่มีหลาย ๆ กลุ่มเนี่ย บางกลุ่มมีผู้สมัครสมาชิกน้อยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าได้ไม่มีการเลือกตั้งในกลุ่มนั้นเลยแค่คนเดียวเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เลย ก็จะเป็นการเสียสิทธิ์ของ กลุ่มนะคะ แต่ถ้าต่อไปสมมุติว่ากลุ่มใดที่มีแค่หนึ่งคนเนี่ยก็ควรจะให้เขาได้ไปเลยนะคะ เราถึงจะได้วุฒิสมาชิกที่ครบ ทุกกลุ่มนะคะ
ก็จะมีวันนี้ก็จะมาดูการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของอำเภอนะครับ ตั้งแต่นายอำเภอกรรมการระดับอำเภอแล้วก็ กรรมการประจำที่เลือกนะครับ ซึ่งเรียกว่ากบลนะครับ วันนี้ก็ ดูการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แล้วก็ไม่มีการผิดพลาดแต่อย่างใดนะครับ ที่ต้องมีการ น่าจะไม่มีการเลือกใหม่หรือนับคะแนนใหม่แต่อย่างใดนะครับ ภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
กาสในการเลือกสวช่วงเช้านะครับ ก็ผู้ลงคะแนนมาทั้งหมด 59 คนนะครับไม่มาลงคะแนน 1 ท่านนะครับ เนื่องจาก น่าจะมีเรื่องของอาการ ป่วยหรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับ
อืม
ในช่วงเช้าบรรยากาศการลงคะแนนก็เป็นปกติดีนะครับ เพราะเนื่องจากเป็นการเลือกสวแบบใหม่
อืม
ครับค่อนข้างจะยากและสับสนพอสมควรอยู่
อืม
ในส่วนของช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายก็ในการ จับฉลากแบ่งสาย ก็บรรยากาศในการเลือกก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
อืม มีบัตรเสียบัตรอะไรเยอะไหมครับ
บัตรเสียค่อนข้างจะเยอะครับ เนื่องจากมันเป็นการเลือกแบบใหม่
อืม
มันไม่ได้กากบาทเหมือนเก่า แต่เป็นการเขียนเลข
อืม
บางส่วนก็เขียนเลขอาราบิกบ้างนะครับ บางส่วนก็ไม่เขียนเลขเลยก็จะทำให้เป็นบัตรเสียนะครับ
อืม อืม โอเค แต่บรรยากาศโดยทั่วไปก็เรียบร้อยดีเนาะ
บรรยากาศโดยทั่วไปก็เรียบร้อยปกตินะครับ
อืม
โดยหลักก็ผู้ ลงคะแนนเลือก ให้ความร่วมมือดีนะครับ ในการที่แนะนำ ของในส่วนการเลือกเพราะเนื่องจากเป็นการเลือกแบบใหม่ ค่อนข้างจะยากและสับสนพอสมควรอยู่นะครับ ในกระบวนการในการเลือกครับสำหรับผู้ที่ได้รับการเลือกระดับอำเภอนะครับ
อืม
ก็ จะเข้าไปสู่ในกระบวนการของการเลือกในระดับจังหวัดในวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ ในส่วนของหนังสือรับเอกสารหนังสือเอกสารแนะนำตัว ก็จะมารับวันที่ 12 นะครับเวลา 10 โมงเช้าที่หอประชุมชั้น 2 อำเภอครับ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
นายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดีเนื่องในวันที่ระลึกวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์โดยมีนางวราพรเสริมภักดีกุลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดศาลทหารตำรวจข้าราชการและประสบนิกรเข้าร่วมพิธีณอาคารหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โดยในพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้นำข้าราชการและประสบนิกรวางพวงมาลาจุดธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ จากนั้นได้นำผู้ร่วมพิธีกล่าวคำถวายราชสดุดีเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่กองเสบียงฟาร์มอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดโครงการดนตรีจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนางวราพรเสริมภักดีกุลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนร่วมในโครงการ สำหรับโครงการดนตรีจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เป็นแนวทางการขับเคลื่อนโครงการเฉลิมพระเกียรติเป็นการประชาสัมพันธ์เชิญชวนนักร้องนักดนตรีที่มีจิตอาสาทั้งดนตรีไทยและดนตรีสากลหรือดนตรีพื้นบ้านมาเล่นบทเพลงพระราชนิพนธ์โดยกำหนดสถานที่และวันจัดการแสดงดนตรีให้ครบทั้ง 15 อำเภอไม่น้อยกว่า 4 ครั้งต่อเดือน โดยในวันนี้ได้รับเกียรติจากนักเรียนโรงเรียนนครสวรรค์มาสนับสนุนในการขับร้องบทเพลง
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือน้ำลึกท่าหลักที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ให้บริการขนถ่ายสินค้าระหว่างประเทศบนพื้นที่ 8,600 ไร่ มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องด้วยท่าเรือมาตรฐานขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 โดยเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศผ่านท่าปีละไม่น้อยกว่า 12,000 เที่ยว มีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุดเป็นอันดับที่ 20 ของโลก และสามารถรองรับเรือสินค้าขนาดใหญ่พิเศษ ระดับซูเปอร์โพสต์พานาแม็กซ์ ท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า 11 ล้าน TEU ต่อปี นอกจากนี้ยังรองรับการขนถ่ายรถยนต์ได้สูงสุดถึง 2 ล้านคันต่อปี โดยอยู่ในลำดับที่ 5 ของโลกในปัจจุบัน ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาปรับปรุงแก้ไขปัญหาการจราจรที่เคยแออัดในอดีต ด้วยการขยายเส้นทางให้กว้างขวางขึ้น และสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมทั้งเพิ่มจำนวนช่องประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้น จากเดิม 12 ช่องจราจร เป็น 27 ช่องจราจร ส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวขึ้นในปัจจุบัน นอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังได้ร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องประตูตรวจสอบสินค้าส่งออกด้วยระบบ e-matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสาร สามารถลดระยะเวลาการตรวจสอบตู้สินค้าผ่านประตูอย่างได้ผล ลดเวลาการจอดรอคิว ส่งผลให้รถบรรทุกตู้สินค้าผ่านประตูได้รวดเร็วขึ้น ท่าเรือแหลมฉบังมีศักยภาพของระบบการขนส่งที่เชื่อมโยงไปสู่แหล่งผลิตและส่วนต่างๆได้ทุกภูมิภาคทั่วประเทศที่มีความสะดวกในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นทางบกทั้งทางรถยนต์และรถไฟ ในด้านการลำเลียงทางรถไฟท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาศูนย์การขนส่งตู้สินค้าทางรถไฟขึ้นเพื่อตอบสนองนโยบายรัฐบาลในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งจากทางถนนมาเป็นการขนส่งทางรางเพื่อการลดต้นทุนโลจิสติกส์โดยรวมของประเทศและผลักดันให้ผู้ประกอบการหันมาใช้การขนส่งทางรถไฟให้มากขึ้นโดยออกแบบก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆติดตั้งปั้นจั่นชนิดเดินบนรางขนาดใหญ่ให้สามารถขนถ่ายตู้สินค้าได้คราวละหลายๆขบวนในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีบริการขนส่งทางน้ำด้วยเรือลำเลียงและเรือเดินทะเลชายฝั่งที่เชื่อมโยงกับภาคใต้และการลำเลียงทางแม่น้ำสายต่างๆรวมทั้งแม่น้ำเจ้าพระยา ปัจจุบันได้มีการพัฒนาโครงการท่าเรือชายฝั่งเอขึ้น เพื่อให้บริการขนถ่ายตู้สินค้าสำหรับเรือสินค้าชายฝั่งและเรือลำเลียงโดยเฉพาะ อันเป็นการสนับสนุนนโยบายการปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งทางถนนสู่การขนส่งทางน้ำ และช่วยแก้ปัญหาความแออัดของเรือที่เข้าเทียบท่าเรือแหลมฉบัง ในด้านความปลอดภัย ท่าเรือแหลมฉบังร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการตรวจสอบตู้สินค้าตามโครงการเมกะพอร์ต โดยการติดตั้งเครื่องตรวจสอบกัมมันตรังสี เพื่อตรวจสอบตู้สินค้าทุกตู้ที่เข้าออกภายในท่าเรือแหลมฉบัง รวมทั้งมีระบบการตรวจสอบสินค้าภายในตู้สินค้าทั้งทางรถยนต์และรถไฟเพื่อความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ด้วยระบบ Fixed X-ray ด้วยการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพทำให้ผลประกอบการของท่าเรือแหลมฉบังมีอัตราการเจริญเติบโตที่เพิ่มสูงขึ้นปีละประมาณ 5% อย่างต่อเนื่อง และในขณะนี้ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบ automation ที่มีระบบการควบคุมในระยะไกลจากห้องควบคุมในตัวอาคารโดยไม่ต้องมีห้องควบคุมอยู่บนตัวเครนอันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและทันสมัยสูงสุดในปัจจุบัน เนื่องจากประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลางในการเชื่อมต่อกับกลุ่มเศรษฐกิจในทวีปเอเชียจากเหนือสู่ใต้ตั้งแต่จีนลงสู่อินโดนีเซียจากตะวันออกมายังตะวันตกตั้งแต่เวียดนามถึงเมียนมาและยังมีตำแหน่งที่ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างประเทศกัมพูชาลาวเมียนมาและเวียดนามประเทศไทยจึงเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดของการลงทุนเพื่อเชื่อมโยงอาเซียน และเชื่อมโยงโลก รัฐบาลจึงผลักดันพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก โดยการยกระดับขึ้นเป็นระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC ให้เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมหลักในยุค Thailand 4.0 และเพื่อการยกระดับประเทศไทย สู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชียในทศวรรษนี้ การพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 จึงเป็นส่วนหนึ่งตามแผนยุทธศาสตร์เพื่อเพิ่มศักยภาพเมืองท่าแห่งอนาคต เป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาล ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการคมนาคมขนส่ง และคมนาคมทางน้ำ สู่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC เพื่อรองรับความต้องการการขนส่งสินค้าทางทะเลระหว่างประเทศที่เพิ่มขึ้นในอนาคต เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน จากที่สามารถรองรับตู้สินค้าผ่านท่าเรือได้เพียง 11 ล้าน TEU ต่อปี จะเพิ่มขึ้นเป็น 18 ล้าน TEU ต่อปี อันจะส่งผลให้ท่าเรือแหลมฉบัง สามารถก้าวเข้าสู่การเป็นท่าเรือ ที่มีจำนวนตู้สินค้าผ่านท่า เทียบเท่ากับท่าเรือที่ติดอันดับท็อป 10 ของโลกได้ ทุกวันนี้ท่าเรือแหลมฉบัง มุ่งเน้นการให้บริการที่ควบคู่ไปกับความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่เรียกว่าท่าเรือสีเขียว โดยดำเนินโครงการผลิตกระแสไฟฟ้าจากทุ่งกังหันบนเนื้อที่ 100 ไร่ มาช่วยเสริมระบบพลังงานไฟฟ้า รวมทั้งการใช้เครื่องจักรพลังงานไฟฟ้า เพื่อลดการใช้พลังงานจากเชื้อเพลิง ในด้านความสัมพันธ์กับชุมชน และการจัดการสิ่งแวดล้อมในระดับท้องถิ่น ได้มีการจัดกิจกรรม เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนอย่างต่อเนื่อง และร่วมมือกับชุมชน ในการอนุรักษ์ และพัฒนาป่าชายเลน ในบริเวณพื้นที่โดยรอบท่าเรือแหลมฉบัง ในวันสิ่งแวดล้อมโลกเป็นประจำทุกปี ท่าเรือแหลมฉบังในปัจจุบันมิได้เป็นเพียงท่าเรือที่มีมาตรฐานในระดับโลกเท่านั้น แต่ยังมีระบบการขนส่งที่สมบูรณ์แบบพร้อมสรรพ สามารถเชื่อมต่อได้หลายรูปแบบ ครอบคลุมทั้งทางบก ทางน้ำและทางราง สมดังตำแหน่งเชิงกลยุทธ์ของท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อมุ่งสู่การเป็นท่าเรือชั้นนำระดับโลก เชื่อมโยงโครงข่ายโลจิสติกส์สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ